คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาแนะนำวิธีการตีเกล็ดนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปตัดเสื้อนะคะ ที่เราอยากได้เกล็ดนะคะ ก็จะหาผ้ามาตัวนี้เป็นเศษผ้านะคะ มาทำให้เพื่อนๆดู นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวเกณฑ์ผ้านะคะ แนวเกณฑ์ผ้า แล้วเราก็จับทางด้านถูกขึ้นมานะคะ อ่า อันเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นลายลายสกอตนะคะ มันก็จะจับง่าย เราก็เราก็จะ เล็งตรงเส้นได้เลยนะคะ เราต้องการเกล็ดใหญ่แค่ไหนนะคะ เราเราเย็บแค่นั้น ถ้าเราต้องการเย็บ เกล็ด ใหญ่หนึ่งตีนผี เราก็วางหนึ่งตีนผีนะคะ ถ้าเราอยากให้เล็กครึ่ง ครึ่งตีนผี เราก็ต้องเอา อ่า ผ้าเนี่ยวางเล็งตรงครึ่งตีนผีนะคะ สมัยสมัยนี้มันมีขายสำเร็จแล้วมั้ง แต่สมัยก่อนนะเวลา เราจะทำเป็นเกล็ดจะแต่ง ผ้าให้ลูกค้าหรืออะไรเงี้ย เราต้องตีเองนะคะ ตีเอง มองไม่เห็นเนาะ มองเห็นไหมนะ่ะ ลายไปหมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หนึ่งตีนผี เสร็จแล้วนะคะ ถ้าผ้า ถ้าผ้ามันแข็งนะคะ เราเอามือนะคะ เอามือเรากรีดได้แบบนี้นะ กรีดผ้าให้ตึง ด้านผิดเนี่ยนะ เรากรีดให้ตึงนะคะ ส่วนด้านนี้เขาก็จะล้ม อ่า ไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นผ้าแข็งนะคะ อย่างลินินอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเป็นผ้านิ่มต้องเอาไปรีดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับนะคะ จับอีกประมาณครึ่งนิ้วนะคะ วิธีจับว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะมาปิดเส้นนี้พอดีนะคะ พอเราจับปุ๊บ เราก็ลองพับมาดูแบบนี้นะ ถ้าเราเย็บแล้วเขาจะมา ปิดเส้นแรกนะคะ ช่างเย็บเส้นตรงไม่ค่อยตรงหรอก เล็งไม่ถูก เราใช้นิ้วนะคะ ใช้เล็บนะ เรากรีดได้ เพราะว่ามันถ้าผ้าแข็งถ้าเป็นแบบลินินอะไรประมาณเนี้ย แต่โทเลอะไรอย่างเงี้ย อะไรผ้าที่เขาทำเสื้อเชิ้ตอะ ที่มันเป็นทรงๆแข็งๆอะ เราจะสามารถใช้เล็บเรากรีดแบบนี้ได้นะคะ ถ้ามันเป็นผ้านิ่มมันกรีดไม่ได้ มันไม่มีรอย พอเราได้เส้นที่สองนะคะ เราก็หงายขึ้นเนี่ย เราก็เอามือกรีดอีกนะคะ เอาเล็บเนี่ย มือเราเนี่ยนะ ถ้าเราไม่กรีด กรีดไม่ได้ กรีดผ้าแล้วผ้าไม่ลง เราก็ต้องเอาไปรีดนะคะ เนี่ย เขาก็จะล้มมาทับกันแบบนี้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นผ้าลาย มันอาจจะมองไม่เห็น แต่วิธีทำอ่ะ มันทำประมาณนี้นะคะ เย็บทางด้านถูกขึ้น เราต้อง ตีเกล็ดก่อน ค่อยไปวางแพทเทิร์นนะคะ เวลาเราจะต้องการใช้เกล็ดเนี่ย ตกแต่งเสื้อนะคะ พับนะคะ พับก่อนนะคะ พับก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็พับลงมาดูอีกทีว่าทับเส้นไหมนะคะ ว่าเวลาเราเย็บกึ่งกลางเนี่ย เรามันจะ มาทับเส้นไหมนะคะ เมื่อเราพอแล้วนะคะ อ่า เมื่อเราพอแล้วเราก็เอาไปรีดนะคะ เมื่อเราพอแล้วนะคะ เราจะจับทางด้านผิดหงายขึ้นนะคะ เราก็เอาเตารีดวาง ถ้าผ้าแข็งจะทำง่าย ถ้าผ้านิ่มจะทำยากนะคะ รีดให้เกล็ดนะคะ รีดให้เกล็ดล้มไปทางเดียวกัน รีดให้เก็บล้มไปทางเดียวกันแบบนี้นะคะ พอเรารีดมาแล้วนะคะ เนี่ย แผงเกล็ดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย อันนี้คือแผงเกล็ดนะคะ เกล็ดที่เราตีนะคะ เนี่ย แต่ละทบเขาก็จะทับเส้นกันพอดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย เนี่ย แต่อันนี้มันเป็นผ้าลายมันมองไม่เห็นเนาะ ก็จะได้เป็นแบบว่าถ้าเป็นผ้าสีสีอ่ะเขาถึงจะทำนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการจับผ้าแล้วตีเกล็ดนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเราต้องการใช้เราก็เอาแพทเทิร์นนะคะ สมมติจะวางเป็นสาบเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ย เราก็เอา แพทเทิร์นมาวางได้เลยนะคะ เป็น เป็นเส้น เป็นข้างหน้าแต่งข้างหน้าของเสื้อเชิ้ตอะไรประมาณแบบนี้เนาะ หรือว่าชิ้นแต่งปากกระเป๋าหรืออะไรเงี้ย ก็วิธีทำก็ทำแบบนี้ แล้วแต่เราจะเอาไปใช้งานนะคะ แต่วิธีทำมันทำแค่นี้แหละ ก็มีแค่นี้แหละจ้า สำหรับงานตีเกล็ดของช่างซ่อมผ้าเนาะ ไปแล้วจ้า